สวัสดีครับวันนี้กับพวกผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาสู่วันที่ 28 ของ The Sandbox ครับก็โดยตัววันนี้จะมี2 map นะครับก็คือ map ตัว Mata Dungeon ครับแล้วก็ตัวของ อันนี้นะครับ Maya Water Park นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปแรกก็จะเป็นไปที่Mata Dungeon ก่อนครับโอเคก่อนจะไปดูคลิปก็รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot 0%สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง 150,000 บาท และพบกันที่ bitget.com โอเคครับเพื่อนๆเราก็เข้ามาที่ตัว map แล้วนะครับเราก็ใส่อาวุธไปเลยแล้วก็คุยตัว quest นะครับ คุยเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวนี้ทิ้งเลยนะครับโอเค มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกประตูนี้ไปครับนี่รวดเร็วทันใจครับไปเลย ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นท่อน้ำครับพยายามกระโดดเอาครับเพราะว่าถ้าไม่กระโดดมันจะติดมันช้าเพราะว่าเราเดินบนน้ำมันจะช้านะโอเคมันจะติด slow มาทางขวานี่ครับแล้วก็ลงไปตามใต้ท่อเลยแล้วก็ฟันกล่องนี้ทิ้งฮะ มันจะมีดาบให้แต่จริงๆดาบตัวนี้ไม่ค่อยดีแต่ถ้าใครไม่มีก็เก็บมาใช้ก่อนก็ได้ครับนี่โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะนี่ระหว่างรอสวิตช์ก็เป็นดาบตัวนี้ครับนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่มีก็ใช้ไว้ก่อนครับดีเหมือนกันโอเค มาทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาตีตัวลิงใหญ่นะเราสนใจแต่ตัวลิงใหญ่ตัวเล็กไม่ต้องสนใจนะฆ่าแต่ตัวใหญ่พอ โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ไปคุย quest เลยครับปุ๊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 บโอเคลงข้างล่างนะ เสร็จปุ๊บก็ checkpoint ตรงนี้ทีหนึ่งก่อนแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลยแล้วก็วิ่งตรงครับวิ่งตรง รวดเร็วทันใจครับรวดเร็วทันใจโอเควิ่งตรงเข้าไปวิ่งตรงเข้าไปกดสวิตช์หนึ่งทีฮะแล้วก็กลับไปเลยออกไปข้างนอกฮะปุ๊บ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 ขึ้นบันไดทางนี้ฮะ เดี๋ยวมาขึ้นบันไดครับขึ้นบันไดโอเค เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับก็จะเจอบอสใหญ่นะ นี่บอสลิงยักษ์ครับกระโดดไปแล้วก็สู้เลยครับ จริงๆสู้ไปเรื่อยๆก็ได้เพราะของเราเหมือนมีอะไรนะเขาเรียกอะไรมีพลัง regen นะ นี่ parry ก็ได้ครับโอเค จังหวะสวยจะสู้ลิงApe King นี่ประมาณ2ตัวนะ โอเคครับ เรามาสู้ฝั่งนี้เดี๋ยวพอสู้เสร็จเราจะได้แบบอะไรนะ warp กลับไปตรงนี้เลยนะ โอเคกดบล็อกไปครับบล็อกไปอีกหนึ่งทีฮะ ไม่ตายก็ดีฮะแต่ถ้าตายก็ไม่เป็นไรตายมันต้องเกิดกลับไปเกิดตรงนู้นนะโอเคสู้เสร็จปุ๊บประตูก็จะเปิด แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะ โอเคมาทางนี้ต่อ โอเคครับเมื่อนี้คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยครับขออภัยครับพอดี ไม่อยู่ครับโอเคเราก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ กดตัว E ครับเปิดประตูตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็คุยตัว quest เลยก็ได้ครับ นี่ อ๋อคุยไม่ได้ครับถ้าคุยไม่ได้ต้องฆ่าครับฆ่าทิ้งครับ ฆ่าไปหุ่นยนต์ครับ cyberpunk หรือเปล่าไม่น่าใช่โอเคครับกดคุยแล้วก็คุยต่อฮะ โอเคแล้วก็ขึ้นทางนี้นะครับปุ๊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 บ โอเคใหม่ครับหล่นนะหล่นหล่นนะขึ้นไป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 โอเค เข้าทางรูเล็กด้านนี้ครับแล้วก็ไปนี่ต่อครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับเนี่ย interact ครับปุ๊บเปิดไปลิงก็ตายแล้วก็เปิดประตูตรงนี้ไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายฮะ ไปกดตรงตู้ยาไม่ใช่ตู้ยาอะไรนะตรงถังนี่ครับถังเคมีตรงนี้ฮะโอเค เสร็จปุ๊บประตูตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นปุ๊บเราก็ไปต่ออ้าว โอเคเอาใหม่โอเคเปิดแล้วปุ๊บเข้าไปคุยนะ คุยเสร็จปุ๊บก็ออกมาเลยไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้เสียเวลาแล้วก็ขึ้นบันไดฮะนี่ขึ้นมาทางนี้ ออกซ้ายก่อนครับเข้ามาถึงซ้ายก่อนเลย แล้วก็ไปตามซ้ายทางขวาไปเรื่อยซ้ายไปเรื่อยแล้วก็มาฆ่าไอ้ตัวนี้ตัวสุดท้ายก่อน ตรงนี้มันจะมีจุด checkpoint ของ quest แรกครับเนี่ย โอเค ฆ่า2ตัวเลยนะ เพราะมันจะต้องเปิด2ประตูโอเคปุ๊บ checkpoint ไว้ก่อนเผื่อเราตายนะโอเคแล้วกลับมาทางเดิมนะครับ ประตูทางนี้แล้วก็มากดปุ่มตรงนี้อีกทีนึงฮะปุ๊บประตูนี้ก็เราจะเปิดแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ โบ๊ะลงไป เสร็จปุ๊บเดินมาทางนี้ครับจริงๆตรงนั้นมันจะมีบันไดขึ้นแต่ว่าเหมือนแบบว่ามันบังคับให้เราขึ้นตรงนี้ก่อนต้องไปกดปุ่มก่อนเพื่อให้เรา อะไรนะจะได้ไม่เขาเรียกอะไรมันจะเปิดมันเปิดเลยไม่ได้มันต้องไปกดปุ่มตรงนี้ก่อนเนี่ยแล้วมันจะมีบันไดเผื่อถ้าเราตกมานะก็ปีนขึ้นทางนี้ได้เลยนะโอเค บอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบเกิดพลาดตกมาจากชั้น2อะไรเงี้ยเราก็จะได้ปีนขึ้นเร็วไม่ต้องมาโดดตรงนั้นขึ้นใหม่นะ โอเคแล้วก็โดดชิปกระโดดไปกดชิปกระโดดโอเค ขึ้นมาให้ทันอ้าวหล่นนะ นี่ครับ ได้ไหมเดี๋ยวรอลิฟต์แป๊บหนึ่งฮะ โอเค หันหน้าไปทางโน้นครับเดี๋ยวเราจะเดินบนเส้นแดงนะโอเค มาครับ มา เดินมาเส้นแดงตรงนี้นะ เดินแล้วก็หันหน้าไปตรงนู้นแล้วก็กดชิปกระโดดนะโอ้โหตกครับเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยก็ขึ้นบันไดมาตรงนี้ฮะที่ผมบอก เผื่อใครตกขึ้นมาก็ลองดูเส้นทางนี้ได้ครับมันจะเป็นเส้นทางช่วยเหลือ แต่มาตอนแรกที่เราเข้ามาแมปเลยมันจะไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นตอนที่เราต้องมากดโดนมาข้างบนรอบหนึ่งแล้วเท่านั้น โอเค รอลิฟต์ใหม่ฮะเมื่อกี้พลาดตกครับ โอเคมา เรียนต่อ โอเค กดไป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  โอเคเราเล็งเรือสีแดงดีๆฮะ เอาใกล้ๆหน่อยแล้วกดชิปกระโดดฮะนี่ว่าหักมุมเข้าไปฮะ โอเค เก็บดาบครับเก็บดาบเสร็จปุ๊บ เราก็ลงไปข้างล่างเลยนะนี่เราไปห้องนี้ครับไอตัวคล้ายๆอมองอัดเนี่ยโอเคเราเก็บถังเคมีมาครับแล้วขึ้นมาตามทางนี้เลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บกระโดดขึ้นไปฝั่งนู้นนะโอ้โหตกเอาไหมฮะเอาไหมฮะอีกทีฮะอีกทีฮะ ข้อสุดท้ายงั้นเดี๋ยวตอนสุดท้ายให้เรากระโดดกดกระโดดชิปไปนะมันจะได้แบบกระโดดถึงถ้ากระโดดธรรมดามันอาจจะไม่ถึงก็ได้โอเค อ๋อหล่นอีกแล้ว sorry ฮะ sorry sorry อีกทีฮะอีกทีฮะไม่เกิน10 วิ เอาอีกแล้วครับ ขยันตกจริงๆ เอา โอ้ my god เอาอีกแล้ว ถามจริง โอเค มาทางนี้ฮะ เอาตกอีกแล้วอะไรฟ้า ทางมันมองไม่ค่อยชัดเลยมันซูมใกล้เกิน มีถังด้วยเลยบังนะเลยมองไม่เห็นโอเคเดินเอียงมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมา ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้แล้วกด shift กระโดดเลยโอเคมันก็จะส่ง quest ตรงนี้นะ เอาถังก็ทิ้งมาเลยครับไม่ต้องถือไป แล้วก็ออกขวาออกมานี่แล้วก็เจอกับ อะไรนะ Transformer สู้ฟันอย่างเดียวฮะไม่มีอะไร เมื่อกี้42วินะ ถ้าเพื่อนๆมีดาบไอ้ที่เก็บมาแต่อันแรกก็ใช้ไปก่อนก็ดีครับเพราะว่ามัน ถ้าสู้มือเปล่ามันน่าจะช้านานนะ อันนี้ผมก็ไปซื้อ NFT มาเป็นดาบมันก็เลยดีขึ้นมาหน่อยนึง โอเคครับฟันรัวๆครับ Transformer ครับสู้กับ Transformer ด้วยดาบอันเดียว โอเคครับผ่านแล้วปุ๊บแล้วก็รอประตูเปิดนะ โอเคแล้วก็พุ่งเข้าไปครับกดพิมพ์คำว่า yes นะครับแล้วก็ขึ้นไปเลยรอให้ตัวลิฟต์นี้ขึ้นไปนะระวังตกนะเดินมาตรงกลาง โอเคแล้วก็รอให้ลิฟต์ขึ้นไปนะนี่ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทางนี้ฮะคุยกับคนนี้นะ แล้วก็วิ่งหนีคนนี้มันจะไล่เรามันจะไล่ฆ่าเรานะ โอเคเรามาตามทางเรื่อยๆตรงนี้จะมีที่ให้กระโดดนะขึ้นไปโอเคอันนี้จะเป็นจุด checkpoint แรกนะครับตรงเมื่อกี้ครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเค checkpoint เสร็จปุ๊บแล้วก็กระโดดไปเลย อันนี้ไม่ต้องคุยฮะสู้ฮะ ต้องฆ่าไอ้ตัวสีทองนะ พอประตูตรงนั้นเห็นกากบาทไหมครับ3 อัน ตายเลยเห็นไหม เราต้องมีจุด checkpoint หน่อยเพราะว่าบางทีมันตีแรงมากครับเราก็อาจจะตายง่ายๆแล้วฆ่าตัวสีทองเนี่ยครับแล้วประตูมันจะเปิดตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าไม่ฆ่าปุ๊บมันจะเดินไม่ได้นะครับ เนี่ยฆ่าสีแดงด้วยมันได้แล้วสีทองโอเคเห็นไหม โอเคโดดมาโดดมาแล้วก็มาตามทางนี้ฮะ ม้วนม้วนม้วนขึ้นไปม้วนขึ้นไป ม้วนขึ้นไปแล้วก็ออกซ้ายแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ ตรงนู้นก็เป็นจุด checkpoint นะพยายาม ไล่เก็บจุด checkpoint ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลาเราตายแล้วมันจะเล่นยากครับ นี่แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลย อันนี้ขึ้นมาได้ก็ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็ขึ้นมาทางนี้ออกขวาออกขวาแล้วก็กระโดดไป checkpoint โอเค checkpoint เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมานี่ก่อน ตามทางหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนตามทางนี้มาเรื่อยๆครับตามทางตามทางตามทางมาเรื่อยๆนะ โอเค อันบนน่าจะเป็นจุด checkpoint อันนึงแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเอาก็ได้เอาไปทางนี้เลยนะ โอเคถ้าตกก็ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็หันไปข้างหลังนี่แล้วก็โดดขึ้นมาแล้วก็ไปนี่เลย แล้วก็เอียงเข้าครับโอเคขึ้นมาทางนี้ฮะปุ๊บขึ้นไปต่อ โอเค checkpoint ฮะพยายาม checkpoint ไว้ฮะ เดี๋ยวตายแล้วมันได้นี่ นี่ครับลงมาทางนี้นะโอเค แล้วก็ ต้องต่อสู้ครับตรงเนี้ย The Last Fight เนี่ยคือให้เราสู้จนกว่าประตูตรงนี้จะเปิดนะ น่าจะฆ่าตัวสีทองเหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวขอไปฆ่าตัวสีทองก่อน พวกสีแดงน่าจะเป็นลูกกระจอกครับเราไม่ต้องสนใจมัน ฆ่าสีทองก่อน เนี่ยดูว่าประตูมันเปิดเมื่อไหร่แล้วก็ฆ่าแค่นั้นนะครับ เอาฆ่าแต่ตัวสีทองก็ได้โอเค ประตูยังไม่เปิดนะนี่ฆ่าตัวควบคุมนี่ตัวหลังสุด โอเคครับมาเปิดแล้วประตูเปิดแล้วเห็นไหมมาฆ่าตัวหลังสุดแล้วก็ไปได้ ขึ้นมาตามทางนี้นะ ขึ้นมาตามทางเลยตามทาง ปุ๊บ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 แล้วก็ลงไปนี่ฮะ อันนี้เขาจะให้เราตีไอ้ถังพวกนี้ฮะนี่เข้าไปตีเลย พยายามเข้า checkpoint ตรงนี้ไว้ก่อนนะเบื่อแล้วเราตายแน่นอนนะมันจะถูกลุมนะ ถ้าตายตรงนี้เราก็จะได้ฟื้นตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้ง่ายนะโอเคเห็นไหม แล้วก็ขึ้นมาตรงไอ้ตรงใบเรือเนี่ยไม่ใช่ใบเรือป่ะเขาเรียกว่าอะไร โอเคเนี่ยมันจะขึ้นยากนิดนึงนะตรงนี้ โอ้พวกนี้มันก็จะลุมฆ่าเราไปเลยไปขึ้นฝั่งโน้นก็ได้ครับ เนี่ยระหว่างที่จะโดนตีแล้วกดบล็อกไว้ครับ โอเคอ๋อหล่นอย่างเงี้ย เราก็ขึ้นไปตีไอ้แท่งสีม่วงๆนะครับจะได้ผ่านไปได้ เนี่ยมันเข้ายากนิดนึงครับช่องมันแคบครับโอเคเอาใหม่เอา โอ้โหมันเข้ายากจริงครับผมบอกเลย มันจะช้าตรงนี้ถ้าเราเล็งดีๆมันก็เข้าง่ายครับ รูมันเล็กฮะโอเคเอาใหม่ โอ้เนี่ยมันเข้าไม่ได้ผมไม่เข้าใจจริงๆมันเข้าได้แหละแต่ต้องหาจังหวะโดดให้มันพอดีพอดีฮะ ตายแล้ว เนี่ยตรงนี้มันจะเสียเวลาถ้าเพื่อนๆเล่นจนคล่องมันก็น่าจะแบบง่ายขึ้นนะก็คือแบบว่าหาจังหวะโดดแล้วก็ขึ้นไปเนี่ย เด้งแล้ว โดดแรงเกินนะ โดดทีเดียวไม่ต้องกดชิปนะ โอ้ไม่ถึงนี้แหละ ก็คือเราเข้าไปแล้วก็ตีสองฝั่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะเป็น quest ต่อไปนะ โอเคได้แล้ว นี่มันใกล้เกินมองไม่เห็นโอเคแตกแล้วเราก็มาฝั่งนี้ต่อนะ ระหว่างเรานั้นก็บล็อกไปก่อนก็ได้ครับ ไม่งั้นมันก็ตีเราตายเรื่อยๆอย่างนี้ครับโอเคโหมันขึ้นยากจริง โห ลุมลุมโดนลุม โอเคขึ้นใหม่ขึ้นใหม่โหไม่ไหวต้องฆ่ามันแล้วมันเกะกะครับ โคตรเกะกะเลยพวกนี้ สุดจริงนะตรงนี้ ตายซะ มันอย่างนี้ก็ได้ครับฆ่ามันก่อนก็ได้จะได้ไม่เกะกะเวลาเรา กระโดดตรงนี้ครับกระโดดพลาดแล้วกระโดดใหม่เรื่อยๆครับ โอเค โอเคครับแล้วก็สู้ตรงนี้ครับเสร็จปุ๊บโอเคมันแตกเสร็จปุ๊บเราก็มาขึ้นตรงนี้นะนี่มันจะมี แท่นตรงนี้ครับไอ้แท่นแสงแสงตรงนี้เราก็ขึ้นไปตรงทางนี้นะ โอเค Mata Dungeon โอเคครับ รอขึ้นไปก่อนแป๊บนึงครับ โอเคเสร็จปุ๊บเราก็ เดี๋ยวก่อน อ๋อถูกแล้วครับพอเราขึ้นมาตรงนี้ quest มันก็จะจบแล้วเราก็ต้อง ลงไปตามทางนะเดี๋ยวผมขอแป๊บนึง นึกแป๊บนึงนะ อ๋อไม่ใช่ครับเราก็โดดไปทางนู้นนะ นี่เราก็ลงไปทางนี้เลย คือลงไปตามทางถนนนะครับ ลงไปเรื่อยๆครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงไปเรื่อย ลงไปจุดเส้นทางนี้เลยครับนี่ พอเจอห้องตรงนี้แล้วเนี่ยจำสถานที่แถวนี้ว่าที่มีตู้เพลงนะแล้วก็ ไปทางนี้เลยครับตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยว อ๋อนี่มาตามทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมหลงทางวะเนี่ยโอเคเอาใหม่ฮะ กลับไปทางเดิมก่อนนะครับแป๊บนึง เมื่อกี้อ๋อนี่ตู้เพลงครับโอเคครับไปผิดทางฮะ เนี่ยไปตามลูกศรนะโอเคมาตามทางนี้แล้วก็คุยกับคนนี้ฮะ คุยเสร็จก็ผู้ชายที่นั่งหงอยอยู่เนี่ยแล้วก็นั่งคุยก่อน แล้วกลับไปคุยกับคนนี้อีกทีนึงครับ มันก็จะขึ้น quest ตรงนี้แล้วก็กดคุยกับ รถเลยก็ได้ได้ไหม เนี่ยทีนี้ก็ quest ก็จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปของตัว map ต่อไปเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่ด่าน Maya water park นะครับโอเคไปลุยกันเลยก็ map นี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับลองเล่นดูได้ครับดีครับโอเค เราพยายามอย่าคุยเร็วมากครับบางทีตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มัน lag ๆครับอันนี้ก็เป็น quest แรกนะครับเชฟเขาจะให้เราไปหาตะหลิวนะครับ เราก็ไปหาตะหลิวมาก่อนนะครับโอเคมันจะอยู่ตรงร่มตรงนี้ฮะ เดินเข้าไปแล้วกดตัว E เก็บมาเลยครับแล้วก็วิ่งไปส่งก่อน เป็น quest แรกจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะโอเค นี่เขาจะได้ไปทำอาหารนี่เขาก็จะให้ดาบบาร์บีคิวมา แล้วก็รับ quest ตัวอื่นไปด้วยนะโอเค มาตามทางนะครับเก็บ quest ให้หมดทุกอันนะครับ แล้วก็ไปเลยครับนี่ โอเคตัวตู้นี้อีกอันหนึ่ง ก็คุยกับตัวนี้ครับ ระหว่างก่อนไปเราก็ใส่ดาบไปก่อนนะครับนี่ดาบบาร์บีคิวนะ เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บ item อันอื่นด้วยเพราะว่ามันจะมีดาบมันจะต้องใช้ต่อสู้กับบอสในด่านนี้นะยังไงเราก็ต้อง เก็บไปไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องสู้กับบอสแน่นอนนะครับโอเคมาตามทางนี้ก็เก็บ มาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆฮะ โอเคจุด save แล้วแล้วก็ไปต่อ โอเคครับโดนตกน้ำตายนะตอนนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆเล่นตรงไหนพลาดก็แนะนำกระโดดน้ำตายเลย ง่ายกว่าครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นกลับไปที่เดิมครับนี่เก็บตรงนี้ด้วยแล้วก็ไปทางนี้ ทางนี้โอเคเก็บนี่ โอเค double สองทีแล้วก็หักขวานะครับรอโทเทมด้านนี้นะครับ รอให้มันพุ่งขึ้นไปก่อนแล้วเราก็กระโดดลงไปเก็บนะโอเคเดี๋ยวรออันนี้ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ไปต่อ โอเคครับ save เรียบร้อย อันนี้พวกชนเผ่าเราก็ตีไปด้วยครับเพราะว่ามันจะมีกล่องพวก item นะไอที่เหลี่ยมเหลี่ยมๆนะครับก็คือให้เราเก็บ เอาไว้สร้างฐานในการเดินขึ้นต่อไปขั้นต่อไปอะไรเงี้ยครับ โอเคอันนี้ก็ใช้ได้นะโอเคแล้วเราก็เก็บอันนี้ขึ้นไป โอเค เก็บประมาณ 3-4 อันนะมันก็ไปได้แล้ว โอเคเก็บอีกอันหนึ่งฮะ นี่ไปตามทางฮะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยว เหมือนว่าจะไว้ลึกไปนะผมเลยโดดขึ้นไม่ได้เดี๋ยว ไว้นี่ก่อน โอเค ออกมาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ นี่ ย้ายฮะ มันปรับเปลี่ยนได้นะทิศทาง โอเคแล้วก็หมุนทางนี้ โอเคเอาแมวขึ้นแล้วตก โอเคขึ้นมาทางนี้ฮะ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เดี๋ยว ฆ่าพวกนี้ก่อนก็ได้มันติดทางขวางทางเรานะโอเคเอาใหม่ ถอยออกมาหน่อย โอเคครับนี่อ่ะได้แล้ว ผมวางผิดตำแหน่งมาหน่อยมันเลยอาจจะเข้ายากโอเคครับเมื่อถึงเสร็จตรงนี้เราก็มา save ก่อนทีหนึ่งแล้วก็ มาคุยกับเด็กคนนี้ครับ เขาให้ตามหาเด็กหายนะโอเคคุยเสร็จแล้วก็ปล่อยเด็กไปครับเดี๋ยวเด็กก็หายไปเอง เก็บโอเคครับเก็บให้หมดนะครับดูฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคเราก็ไป ต่อแล้วเด็กหายไปแล้วก็ เก็บลูกบาศก์ voxel ต่อไปครับนี่ ก็คือเดินตามทางมาเลยนะครับ นี่ โอเค อันนี้นะครับโอเค รอทางเปิดก็ได้ครับ ครับหล่นนะถ้าหล่นนะผมแนะนำว่าให้กระโดดน้ำตายทันทีเลยนะเพราะว่ามันจะช้ามากถ้าเราแบบ ไปเลื่อนขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับ โอ้โห เอาเรื่องครับตรงนี้เอาเรื่องฮะตายแล้วตายอีกโอเคเอาใหม่ครับ โอเคครับโดดรัวๆโดดรัวๆโดดรัวๆโอเคผ่านแล้วเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นตรงนี้ต่อครับโอเค เล็งเถาวัลย์ไว้ฮะ อย่าให้เลยฮะแล้วก็เลือกเถาวัลย์โอเคแล้วก็ไปทางนี้ฮะ โอเค ตามทางนี้เลยครับ อันนี้ยังไงมาเก็บตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่า มันจะเป็นอาวุธสำหรับสู้กับบอสยังไงก็ต้องใช้นะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะสู้ยากมากนะ เพราะว่ามัน damage ของเรามันไม่พอนะ นี่ เปลี่ยนนะ โอเค แล้วก็เดินตามทางมาเปลี่ยน เซตไปเรื่อยๆครับ มันจะมีบล็อกที่แบบว่าให้เราเดินมาแล้วก็ไปตามจุดนะ โอเค ไม่ต้องรีบครับ ผมบอกเลยถ้ารีบก็ตกอยู่ดีฮะ เพราะทางมันกลางอากาศนะครับ โอเค เรารอไป ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ เราก็มุ่งไปทางนู้นต่อเรื่อยๆนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็ใส่อาวุธไปเรื่อยๆครับ เนี่ย มันจะมีบล็อกอยู่บางอันที่มันเชื่อมต่อตามทางครับ ลองดูให้ดีๆนะ โอเค เราก็ค่อยไปครับ จริงๆ โอเค มาทางนี้ต่อนะครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ ถ้าตายเรากลับไปอยู่ตรงนู้นเลยนะ ก็จะไกลหน่อยนะ โอเค เราแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ เดี๋ยวจะให้เราสู้บอสตอนด่านสุดท้ายนะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค ปุ๊บเราก็ save นะครับตรงนี้ โอเค ตายได้ครับ เมื่อกี้ save แล้ว โอเค อันนี้ เอาเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือจริงๆอ่ะ มันจะมีให้เราสู้กับพวกนี้ใช่ไหม จริงๆผมว่าเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะ เนี่ย เราเดินแบบเก็บพวกนี้เลยก็ได้ครับ ไอ้พวกเลข1เลข0อะไรพวกเนี้ย มันจะมีบางทีมันโดดยากหน่อยนึง เพราะว่าบางทีมันติด เนี่ยครับ แล้วก็มาไว้ตามตำแหน่งเลยก็ได้ครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาแล้วเลข1หรือจะสู้ก็ได้ครับ มันจะเห็นได้เลยว่าดาบตัวนี้มัน damage ค่อนข้างแรงครับ โอเค แล้วก็ฟันด้วยฮะ มันจะมีทั้งหมด4ลูกนะ ก็ใส่ไปเป็น1แล้วก็0อีกตัวหนึ่ง โอเค เอาใหม่ฮะ ก็ถ้าไม่เต็ม4อันรู้สึกว่ามันจะกระโดดไม่ขึ้นนะ เหมือนแบบเหมือนขั้นมันผิดขั้นไปหน่อยนึง อันนี้1ใช่ไหม เราก็ไปหา0นะ เนี่ยจริงๆผมบอกว่าเราไม่ต้องตีก็ได้นะ เนี่ยโอเคได้แล้วเห็นไหม แล้วก็กลับไปเอาอันเดิมอะเนี่ย มันไม่มีลูกซ้ายลูกขวาแล้วผมว่าเดี๋ยว หรือถ้ามันไม่ได้ก็ เก็บฮะ เก็บมันใหม่ เราไม่ต้องไปเสียเวลาตีไอตัว monster เท่าไหร่ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันเสียเวลาฮะ โอเค แล้วก็เอาตายแล้ว เอาใหม่ตายใหม่ฮะ ชอบโดดพลาดครับ มันก็เลยพลาดเอง โอเค เอาใหม่ฮะ มาครับ มา โอ้ my god ตายก่อนนะ โอเคครับแล้วก็เอาศูนย์มาวางไว้นี่แล้วก็เรียบร้อยแล้ว เดินรัวๆตายครับ ขยันตายจริงๆฮะ โอ้โห my god ตีทีมันเกะกะทางครับพวกนี้ยักษ์หินนะ ทำให้เราโดดยาก โอเคมาตามทางนะโอเคมาเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บก็ save นะครับแล้วก็ ไปเก็บตรงลูกบาศก์ตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็กลับไปคุยข้างในตรงมุมเนี้ยมีเด็กอีก นะเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็น Hide and Seek นะครับโอเค หาครบแล้วแล้วก็ไปต่อ อันนี้จะเป็น quest ที่ให้เรากระโดดขึ้นมาอย่างนี้นะนี่โดดไปตามทางเลยนะ โดดธรรมดาก็พอ มันจะมีพรมรอรับเราอยู่เสมอ อ้าวร่วงนะ โอเคเอาใหม่ฮะ ลาย map ก็ทำค่อนข้างดีครับพวกไอ้อะไรนะเนี่ยเป็นลายไทยเลยนะพวกพรมอะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างสวยครับโอเคอันนี้น่าจะเป็น ที่ต่อเอาไว้ต่อให้เรา ไปข้างหน้าครับโอเคต่อสัก3อันก็พอครับ โอเคแล้วก็อันนี้คุยแล้วก็ตอบ yes นะครับ แล้วก็จะลงมาข้างล่างแล้วก็มีพรมไป โอเคแล้วก็มาตามทางฮะ ขึ้นพรมไป โอเคครับก็ไปตามทางเรื่อยๆครับโอเคอันนี้จะมี monster ยักษ์อยู่ ไม่ต้องตีฮะไปเลยครับหนีเลย อันนี้จะสู้จะเป็น คุยกับคนนี้ฮะ รู้สึกว่านี่จะเป็นโจรนะอันนี้เห็นไหม เราไปเก็บดาบมาเมื่อกี้ถ้าเราเก็บดาบ damage แรงๆมามันจะทำให้เราแบบไวมากไม่ต้องมาสู้เพราะมันช้าถ้าเก็บเอาดาบไอ้บาร์บีคิวมาสู้นะก็จะตีไม่ค่อยเข้านะ เน้นดาบตัวนี้เลยครับมันจะดีกว่าโอเคมาโป๊ะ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 เรียบร้อยฮะ ผ่านปุ๊บเราก็ไปเก็บต่อทางนี้ฮะ นี่ครับจะถึงด่านสู้กับบอสแล้ว บอสจะค่อนข้างเลือดเยอะนะครับนี่ เนี่ยถ้าเรามีดาบนี้ก็ ง่ายเลยบอสนี่จะให้สู้สักตัวหนึ่งหรือ3ตัวนะ3ตัวถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ย มาแล้ว เนี่ยเลือดโคตรเยอะเลยครับแต่ถ้าเรามีดาบเนี่ยมันก็ตีได้ค่อนข้างดีครับ โอเค ไม่รู้บล็อกโดนบ้างไหมโอเคไปต่อ ไม่น่าโดนนะตายผมเห็นผมตายตลอดเลยนะ <laughs> โอเคฮะก็ สู้ครับต่อไปครับ3ตัวพอฆ่า3ตัวเสร็จก็น่าจะไปต่อได้แล้วโอเค มาฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไปฮะโอเคตายแหละเลือดมันค่อนข้างเยอะฮะโอเค เสร็จปุ๊บเราก็ไปตามทางนี้นะโอเคมา โอเค save แล้วก็คุยครับ เราขึ้นทางใบเรือนะนี่คนนี้ก็สุดยอดจริงฮะโหมาเล่นกลางบนนี้ได้โอ้โหเดี๋ยวเริ่มเก็บอันนึงฮะเดี๋ยววนกลับไปอีกรอบนึงครับเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวต้องกระโดดกลับไปเก็บอีกอันนึงฮะ เราลืมตกไปอันนึงฮะนี่ พวกนี้นี่มันสุดยอดจริงๆโอเคเราก็รอใบเรือ คิดดูเล่นไอ้ สกีบนอวกาศบนไอ้นี่อากาศได้ครับเก่งแค่ไหนฮะโอเค นี่มาตามทางเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอเคแล้วก็โดดไปที่จุด save นะครับโอเคแล้วก็ไปต่อ โดดไปเรือต่อฮะนี่ map ทำค่อนข้างดีฮะสวยน่าเล่นนะโอเค ดูเป็นแบบแหวกแนวดีนะโอเคมาตามทางเอาหล่นนะ ตายเลยครับวิธีทำให้เร็วที่สุดตายครับตายเดี๋ยวกลับมาที่เดิม โอเคเดี๋ยวก็ต้องขึ้นไปทางรอบนี้ใหม่นะ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ขึ้นมาตรงจุด save ตรงนี้นะครับ โอเคมีไหมอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีแสดงว่าเราต้องกระโดดข้ามไปอันนู้นนะอ้าวเป็นเรื่องแล้วครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมชักงงแล้วเนี่ยมันมีหลายอันอ๋อโอเคไปทางนู้นนะ เดี๋ยวพอเจอใบเรือกลางทางแล้วก็โดดขึ้นมาทางนี้โอเค มาเราก็ขึ้นฝั่งตรงนี้เลยนะ โอเคมาต่อเลย save แล้วก็ไปตามทางนี้นะปุ๊บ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  ไม่ต้องคุยนะไม่ต้องคุยกับคนนี้ฮะไปเลยฮะผ่าน ถ้าเราไปคุยรับรองเดี๋ยว มันถูกพาไปอีก map หนึ่งฮะ นี่ร้อย แล้วก็คุยกับเจ้าหญิงนะฮะ มายาคนนี้ quest ก็จะเป็น victory แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหม โอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Topstory ครับอันนี้ก็จะเป็นซับไตเติลหรือว่าคนที่เขาทำ map นะครับโอเคครับก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ